สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้เรานะครับมาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์วันนี้เรามาทำอะไรกันครับวันนี้ผมนะครับบิวหยางวันนี้เราจะมาถ่ายกับต้นคริสต์มาสถ่ายถ่ายถ่ายบรรยากาศต้นคริสต์มาสนะครับแล้วก็จะพาเด็กมาไหว้พระตรีมูรติพระพิฆเนศด้วย
ก็เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วขอโทษครับ
ขอโทษขอโทษครับ โอ้ยคนเยอะแยะเลยครับอยากอยากให้ดูตรงนี้ผู้ชมอยากให้ดูตรงนี้ ต้นคริสต์มาสสวยมากครับ
มันสลับด้านอยู่อะ
นี่ครับผู้ชมครับนี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังนี่นี่นนท์ครับนี่นี่ยูโรครับเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศไปเรื่อยดีกว่านะครับวันนี้อาจจะไม่มีอะไรนะเป็นคลิปต้อนรับปีใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่สิ สองพันยี่สิบสอง ไปดูกันเลยครับ ผู้ชมครับเดี๋ยวพวกเราทั้งห้าคนครับเราจะไปไหว้พระพิฆเนศกันข้างหลังจะไม่นนท์ ไป
ไหนอะ
ไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อไม่เห็น
เอ่อวันนี้เราจะขอพรท่านนะโดยเฉพาะยูโรนะต้องขอพรหนักๆหน่อยนะครับแท็ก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 
ครับ
ขอพรหนักๆหน่อยมาเดี๋ยวไปไหว้พระพิฆเนศกันครับ ครับผู้ชมครับข้างหน้านี้นะครับเราเดินฝ่าฝูงชนมาแล้วข้างหน้านี้จะเป็นพระพิฆเนศนะครับเดี๋ยวเราจะพากลุ่มเราเนี่ยไปไหว้พระพิฆเนศกันนู่นนี่ ครับผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราจะไหว้องค์พระพิฆเนศอยู่ด้านหลังนี้นะครับแล้วก็ที่พื้นนะครับที่พื้นก็จะมีรูปหัวใจ เป็นหัวใจโซนให้เรายืนแต่ละคนครับเดี๋ยวพวกเราทุกคนสี่ห้าคนจะไปยืนในหัวใจโซนแล้วเราก็ไหว้ขอองค์พระพิฆเนศกันไปไปไหว้กัน ผู้ชมครับเดินมาจากเมื่อกี้นะพระพิฆเนศนะครับนี่ครับเขายิงโฟมอ่ะ โฟมหมดกลับกล้องกลับกล้องกลับกล้องมันนึกโฟม
ไหนอะ
นี่ปิวอยู่นี่หินมา
อยู่แค่เนี้ย
เมื่อกี้มันเยอะกว่านี้ ชมครับ
เธออย่ายุ่งเธออย่ายุ่ง เออ <laughs> ไปชนมือเขาทำไมล่ะเซอร์ ไปชนมือเขาอีก โอ้ตัวโย่งตัวโย่ง
ผู้ชมครับอยากอยากทักทายซานตาคลอสอ่ะ
วู้ เธอเรียกซานต้ามาดิ
ซานต้าอยู่ข้างหลังครับ
ซานต้าซานต้าไม่สนใจ
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ ซานต้ามาแล้ว
เย้
แวะกินข้าวครับหิวทุกคนกินหมดเลยหันไปนู้นหันไปนู้นหันไปนู้น ทุกคนกินหมด ครับเดี๋ยวพอกินเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะเดินลงไปข้างล่างแล้วก็เดินดูบรรยากาศคริสต์มาสกันต่อครับ อ่าผู้ชมครับกินข้าวกันเสร็จหมดแล้วนะตอนนี้ยังอยู่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะออกไปเก็บบรรยากาศในวันคริสต์มาส ช่องวันนี้มันบัง ไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ไอ้เนี่ย ออกมานอกห้างกันแล้วครับแต่ว่าออกมาเก็บบรรยากาศเจอดนตรีดนตรีสดด้วย นะครับ
ดนตรีที่ยังไม่ย่าง
ดนตรีที่ยังไม่ปิ้ง
ยังไม่ปิ้ง
อย่างอย่างอย่างพวกนี้เป็นไงอย่างดนตรีที่ยังไม่ปิ้งดนตรีสดนะดนตรียังไม่ปิ้งนะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตรงนู้นกันเดินไปเดินมาเจอเด็กอัสสัมธนที่เคยช่วยมัสยอดทำงานนี่คนนี้ชื่อบิวครับคนนี้ชื่อบิวครับนี่คนนี้ชื่อโต๊ดครับเอาลงไป
สวัสดีครับ
ไอ้โต๊ดสวัสดีครับ เราเจอกันโดยบังเอิญที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมบรรยากาศไม่ไม่คิดว่าจะเจอเด็กเด็กที่สนิทกันครับเดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปรวมไปที่ระลึกสักรูปหนึ่งดีไหมดีไหม ตอนนี้อยู่บนรถไฟฟ้าแล้วครับเสียงดังไม่ได้ต้องเงียบๆหน่อย คนเพียบเลย อืม เห็นไหม ผู้ชมครับมารถไฟฟ้าใต้ดินนะครับก็มาเจอสิทธิ์เมื่อกี้เจอเจอโต๊ะโต๊ะโต๊ะมาฟังนะนี่มาเจอที่รถไฟฟ้าใต้ดินอีกแล้วแล้วมาโดยบังเอิญนี่เจอลูกศิษย์ที่เคยประจำชั้นเมื่อปีก่อนนะครับชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรครับผม
ไม่ค่ะ
น้องนาย
ใบตองค่ะ
ใบตอง
เกรซค่ะ
เกรซสามคนนี้อยู่ห้องสองสี่ทับสองห้าทับสองหกทับสองนี่เคยประจำชั้น่มาน่ารักทั้งหมดเลยนะครับเห็นว่ามัสยอดมาทำ
ใช
vlog นะครับแล้วก็เจอแต่สิ่งสวยงามน่ารักในวันคริสต์มาสนี้นะครับก็ขอ Merry Christmas ทุกคนนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรถไฟฟ้าคันเดียวกันกลับครับ <laughs> โอเคครับ อ่าลงมาแล้วครับผู้ชมครับถึงที่หมายแล้วสถานีปลายทางเดอะมอลล์บางแคหลักสองนะครับก็วันนี้ทั้งวันก็ทัวร์นะครับทัวร์ไหว้พระทัวร์ในเมืองอ่าพวกเราทุกคนก็ขอลาไปก่อนวันนี้จบทริปแล้วนะครับก็ Happy New Year มีความสุขมากครับ